ครับ สวัสดีครับ ผมแจ๊ค รูปหล่อหรือเกียรติพันธ์เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้จะพามาดูพระเหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์หล่อจอบเล็ก ก็พอจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าจอบเล็กมีทั้งหมด หรือแบ่งกันทั้งหมดออกเป็น 4 พิมพ์นะครับ วันนี้จะพามาดูพิมพ์จอบเล็กแข้งติดนะครับ พิมพ์จอบเล็กแข้งติดนะครับ เป็นที่เรียกกันมานะครับ ก็คือจะสังเกตว่าจะมีเนื้อเกินนะครับ ระหว่างแข้งด้านซ้ายนะครับ มีเกินลงมานะครับ ติดกับหัวเข่าด้านขวาของหลวงพ่อนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราเรียกกันว่าแข้งติดนะครับ จุดนี้เป็นจุดสังเกตที่จุดที่เรียกพิมพ์แข้งติดนะครับ 2นะครับจะขาดไม่ได้เลยพิมพ์จอบเล็กแข้งติดนะครับ จะมีเนื้อเกินตรงนี้อีก1จุดนะครับ ใต้แข้งซ้ายของหลวงพ่อนะครับ ตรงนี้เนื้อเกินตรงนี้นะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ พิมพ์จอบเล็กแข้งติดจะต้องมีนะครับ ตรงนี้ตามมาตรฐานสากลที่เขาเล่นหากันนะครับ <coughs> อีกจุดหนึ่งก็คือแขนด้านขวาของหลวงพ่อนะครับ ตรงนี้จะมีรอยงอรอยพับนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้จะมีทุกพิมพ์นะครับ จะเป็นรอยงอเหมือนคนงอแขนหรืองอศอกทั่วไปนะจะเป็นรอยพับนะครับ ตรงนี้ <coughs> แล้วมาดูจมูกนะครับ จมูกหลวงพ่อนะครับ จมูกหลวงพ่อพิมพ์นี้จะเป็นจมูกที่สั้นๆนะครับลอยอยู่ด้านบนเล็กๆสั้นๆนะครับ จะไม่ยาวโง้มลงมานะครับ ตรงนี้จะเป็นพิมพ์จมูกสั้นนะครับ สังเกตให้ดีๆ ปากหลวงพ่อก็จะโค้งนะครับ ลึกๆลงไปเหมือนคนแก่อมหมากหรือเคี้ยวหมากนะครับ ส่วนหูของหลวงพ่อนะครับ พิมพ์นี้นะครับสังเกตให้ดีนะครับ หูด้านขวาของหลวงพ่อจะเป็นหูแบบตรงชิดติดแก้มนะครับ ข้างขวานะครับ ส่วนหูด้านซ้ายนะครับ หูด้านซ้ายก็จะเป็นหูโค้งนะครับ โค้งลงมานะครับ ชายตรงนี้จะแทบจะติดกับไหล่หลวงพ่อนะครับ หรือสังเกตให้ดีแทบก็คือจะติดเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนด้านบนหูด้านซ้ายของหลวงพ่อนะครับ จะติดชิดกับขอบซุ้มเลยนะครับ ตรงนี้จะมีเนื้อมีติ่งมาติดตรงนี้นะครับ ชิดกับขอบซุ้มของหลวงพ่อเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งครับที่สำคัญนะครับที่เรียกว่าจุดจ่ายตังเลยนะครับ เส้นเอ็นที่ลำคอของหลวงพ่อนะครับ พิมพ์นี้จะเห็นเส้นเอ็นที่คออย่างชัดเจนมากนะครับ ตรงนี้สังเกตให้ดีๆนะครับ จะมีเส้นเอ็นที่ลำคอของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ตรงชายจีวรตรงชายสังคตินะครับ ตรงนี้จะลึกนะครับ ลึกระหว่างขอบไหล่จนมาถึงหน้าอกนะครับ ข้างสังคติตรงนี้จะลึกจะสวยงามนะครับ ชายจีวรทุกเส้นทุกชายนะจะคมชัดและสวยงามมากนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าจำพิมพ์จำเนื้อหาตำหนิได้ก็ถือว่าน่าจะหาพระแท้ๆราคาถูกๆหลุดตามท้องตลาดได้ทั่วไปนะครับ หวังว่าทุกท่านคงโชคดีครับ สวัสดีครับ